สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูนันท์เสือชม วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาแนะนำให้รู้จักกับ พระบรมราชานุสาวรีย์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ซึ่ง เคยประดิษฐานอยู่ที่พระบรมมหาราชวังกรุงเทพมหานคร ได้ย้ายมาประดิษฐานณค่ายภูมิพล สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงเสด็จทอดพระเนตรโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยใหญ่ ในพื้นที่ค่ายภูมิพลจังหวัดลพบุรี เพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและภัยแล้งให้กับชาวลพบุรี นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ผมขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรี มาสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและ